เป็นรูปดิบนะครับ ตัวหนึ่งครับอยู่ข้างหน้านะครับ อีกตัวหนึ่งติดเจลสีส้มข้างหลัง
อ๋อ
เหมือนแสงตอนเย็นมากระทบข้างหลังใช่ไหมครับ แต่รูปนี้ยังไม่จบนะ รูปนี้เป็นไฟล์ดิบเพื่อไป
อ่า
process ต่อ เดี๋ยวรอดูรูป after process ว่ารูปนี้ผมเอาไปทำอะไร
โอ้โห
มันเหมือนแสงธรรมชาติไหมครับ นี่คือคิดตั้งแต่เริ่มถ่ายจนถึงช็อตสุดท้ายที่คุณจะใช้
อืม
เหมือนพระอาทิตย์คุณย้อนลงมาใช่ไหมฮะ เงียบ <laughs> นะครับ คือเราต้องคิดก่อนว่าคุณเก็บไฟล์ดิบแบบนี้เพื่อเอาไปใช้ทำอะไรต่อนะครับ มีตัวอย่างนึง นี่เห็นไหมครับว่าผมเอา flash ไปวางข้างหลังนะครับ บางคนถามเอาไปแขวนยังไงอะไรยังไงนะครับ
อืม
ตัวหน้าเนี่ยเห็นสังเกตแสงมันนุ่มไหม อันนี้ผมลงทุนใช้ร่มทะลุ นะครับ เพื่อให้แสงมัน soft ขึ้น คือร่มทะลุเนี่ยเป็นการขยายแหล่งแสงนะครับ ยิ่งแหล่งแสงใหญ่แสงยิ่ง soft ยิ่งนุ่มนะครับ แล้วข้างหลังเนี่ยผมต้องการแบบ คือวันนั้นฟ้าก็ไม่เป็นใจอ่ะ บางทีเราออกไปทำงานใช่ไหมครับ เราเลือกวันไม่ได้ถูกไหมเราต้องทำให้ดีที่สุดณตอนนั้นนะครับ ผมก็สร้างพระอาทิตย์ตกเทียมๆของผมขึ้นมาอีกแล้วนะครับ
โอ้โห
นี่คือรูปจบผม รูปเริ่ม และรูปจบ
เดี๋ยวกลับไปรูปเริ่มจริง
ลบขาไฟก่อน ครับรูปเริ่มครับ
ไอเสาตัวนั้นคือเสาที่วางใช้ flash อ๋อ
เสาไฟ flash ครับ เสาไฟ flash ครับ
ครับ
ในกรณีอย่างนี้นะครับ ตัวเสาไฟ activated control ด้วยเสียงของเราเนี่ยไม่ work นะครับ เพราะการลบคนออกมันยากกว่าการลบขาไฟเยอะนะฮะ นี่ครับนะฮะ work ไหมครับ บางทีนะครับเราคิดว่ารูปนี้เราจะไปทำอะไรต่อ เก็บมาให้ได้สัก 80% ถือว่าเยี่ยม
ก็แต่งน้อยหน่อย
ถ้าได้ 100% เนี่ยสุดยอดนะครับ
อ่า สุดยอด
บางงานเนี่ยจำเป็นต้อง 100% บางงานไม่รีบ 80 ได้ 70 ได้นะครับ
ครับครับ
เรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องการภาพแบบไหนนะครับ อย่างรูปนี้ฮะ feel แบบพระอาทิตย์ย้อนตกของการแต่งงานนะครับ
อืม
รูปนี้ strobe 2ตัว
อืม
2 ตัวแต่ไม่ใช่2ตัวนะ ก็ยังเป็น 3 ตัว
สามอยู่ข้างหลังด้วยอ่า
เป็นพระอาทิตย์ครับ ย้อนมานี่คือพระอาทิตย์ผ่านเมฆครับ แสงมันจะไม่เป็น rim light ใช่ไหมมันจะเป็นแบบ
อืม ซอฟบอก
ไฮไลท์
อ่า
เป็นปื้มข้างหลัง
ครับ
นะครับ แต่วันนั้นโชคดีที่ฟ้ามี detail เมฆ
อืม
ผมเลือกใช้เลนส์มุมกว้างในการเก็บเพื่อให้เก็บ background ด้วย ผมเป็นคนชอบถ่ายรูปเก็บ background มากๆนะครับ ก็ยิง flash ตัวหนึ่งเข้ามาจากทางข้างหน้าน้องเขานะครับ แล้วข้างหลังน้องเขาเพื่อให้น้องเขาเนี่ยมีมิติที่ครบนะครับ
ให้คุณเมย์ผมถามนิดนึงอย่างกรณีนี้ตัวหน้าตัวหลังเนี่ยเราเริ่มแค่สองตัวเนี่ย
ครับ
เราแบ่งกรุ๊ปใช่ไหม
ใช่ครับ
แบ่งกรุ๊ป
อย่างที่ผมบอกตอนแรกว่ามันแบ่งเป็นกลุ่ม A B C ได้ใช่ไหม
อ่าอ่า
แต่ละกลุ่มเนี่ยมันสามารถคุมกำลังได้อิสระ
อ่า
ก็คือกลุ่มหนึ่งสมมติตั้งกำลัง1:4 อีกกลุ่มหนึ่งสามารถตั้ง1:8 ได้
อ่า อ๋อ
อย่างรูปนี้
ครับ
ผมตัวหน้าเนี่ยยิง soft ก็คือซูมกว้างนะครับแล้วก็ตั้งกำลังให้มันเบากว่าตัวหลัง
อืม อ๋อ
ตัวหลังยิงมาเพื่อเอา rim light เนื่องจากแน่นอนคุณเห็นภาพที่ตกอยู่ในเฟรมเนี่ย
อืม
จิตใต้สำนึกคนเราพอเห็นพระอาทิตย์ปุ๊บถ้าเราเป็นตากล้องจะนึกถึงอะไรฮะนึกถึง rim light
อืม
แต่วันนั้นมันไม่มี
อืมก็สร้างขึ้นมา
สร้างขึ้นมา
ครับ
สร้างได้ทุกอย่าง CLS สร้างโลกจริงๆนะครับตัวนี้นะครับก็จะซูมให้มันแคบลงนะครับเป็นช่วง telephoto